อ๋อ มื้อนี้ก็สิได้มามอบเงินคือเก่าแหละพี่น้อง ไปงานเลย ไปบ้านนาดูมา เพิ่นเชิญไปกินข้าว แล้วก็มีงานสร้างโรงเรียน แล้วก็ตามมาด้วยงานสร้างวัดต่อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มามอบเงินให้เอื้อยจากอเมริกาเนาะ มีเอื้อยแก้วลี แล้วก็หนูวอ แล้วก็คำมณี เพิ่นเป็นเจ้าภาพหน้าต่างกฐินในจำนวนเงิน 8,000 บาทพี่น้อง แล้วก็เมื่อกี้ก็มีคุณเจนจ้า คุณเจนจากเกาหลีก็ซอยเรื่องการสร้างไฟเข้าไปในโรงเรียนที่กำลังจะสร้างเนาะ เป็นจำนวนเงิน 25,000 พี่น้อง
แม่น
คุณเจนจากเกาหลี แล้วก็ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวถ่ายเพิ่นนิมนต์พระมาก่อน คุณเจนนี่ คุณเจนนี่และคุณนำเทวัน เพิ่นเป็นเจ้าภาพสร้างไฟเข้าโรงเรียนพี่น้อง เพิ่นก็ใจบุญขนาดเนาะ เป็นเจ้าภาพผู้เดียวเลย เป็นจำนวนเงิน 25,000 เพราะว่ามันไกลเด้ มันก็ประมาณ 200 กว่า
เพื่อสายไฟอีกเด้เนาะ
แต่พอเข้ารถในเฮือนก็ยังหมื่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์พี่น้อง ที่กำลังสร้าง เพิ่นก็ได้เงินมางานผ้าป่าเมื่อกี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มสร้างเป็นรูปเป็นร่าง
กำลังสร้าง กำลังสิเป็นรูปเป็นร่างไปแล้ว ไว ไวเติบ ไวอยู่นี่ ตอนนั้นมายังทันได้มีครับ
มันมีหยังสักนะ
ตอนนี้มีแบบสีสันได้บัดนี้
หน่อยก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างงามเลยบัดนี้
ตอนนี้เจเพิ่นกำลังสิขึ้นไปมอบเงินเนาะพี่น้อง ขึ้นไปมอบเงินอยู่ในวัดพุ้นน่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ หลวงพ่อเพิ่นก็มาถ่าแล้ว อยู่เทิงวัด
คือภาษาไทยว่าตอนเขียนเพิ่นสิเข้าปากของมัน ลันดี้หรือลันเดียนี่แหละ อิหยังนี่แหละ แต่ว่าอันนี้อย่าใส่ชื่อผิด อย่าเห็นแม่นเฮ็ดใหม่เด้อ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิจดรายชื่อ มอบเงินนะพี่น้อง เป็นรายชื่
อ ทาหน้าต่าง หน้าต่าง คนไทยบ้านนอกให้ปังนะ คนไทยปัง
แก้วลี
แก้วลี หนูวอน แล้วก็คำมณี
ก่อนพวกนี้ส่งให้แล้วบ่ ตัวเราว่า
อันสอดที่ว่าก่อนเลยไป แล้วแต่ว่า
ส่งไปทางนั้น
ตอนช่วงกับมันมาพร้อมเจ้านะ
แม่น มากับผัวอันนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวทางเขา
นี่ก็สิเป็นหลวงพ่อเพิ่นกำลังสิ
รายชื่อต่างๆ อยู่นำ
ส่งในเฟซเพิ่นเด้ คันเพิ่นบ่ส่งต่อ นี่
แก้วลี
นี่ในโทรศัพท์มันจดเอาไว้ก็ได้
แก้วลีเด้อเนาะ แล้วก็หนูวอน คำมณี
มามอบเงินจ้ะพี่น้อง
จดรายชื่ออยู่พี่น้อง แล้วก็เป็นเจ้าภาพไปหน้าต่าง
เจ้าภาพหน้าต่าง
8,000 บาทพี่น้อง
จำนวนเงินก็เป็น 8,000 บาทเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิให้ครูบาเพิ่นอวยพรให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นก็ให้พรเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
8,000 บาท
จำนวนเงินก็เป็น 8,000 บาท
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยแก้วลี แล้วก็คำมณี แล้วก็หนูวอน คนไทยบ้านนอกให้ปังไง คนไทยบ้านเฮานี่แหละ คนไทยบ้านเฮา
มอบครับ ให้เพิ่นเห็นนำเลย
นับ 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 นับ
นับก่อน
จังได๋เพิ่นสิว่าแม่นบ่ 8,000 หั่น
เนาะ โอ้ย มีเงินอยู่ 4,000 ซะนะ แล้วก็สิมีงานใหญ่
ครบ 8,000 พอดีเนาะ
แม่น นี่ 4,000 บาท เออ 8,000 บาท
8,000 บาท
สิหลงแล้วหลงหน้าหลง
เจ้าเนาะ ข้าพเจ้า
มีแต่บุญกับบุญกับหลง
ตางหน้าให้บ้านนาหนองผือเนาะเพื่อ
โดย
โดย รับเงินประธานผ้าป่าแม่นบ่เจ๊
เงินเพิ่นสร้างอันนี้ ประธานเพิ่นสร้างก็หน้าต่าง
หน้าต่าง
หน้าต่างเนาะ เพื่ออันเป็นตัวแทนให้บ้าน และก็บ่มีหยังหลาย ก็สิเว้าแค่สั้นๆ นะ ก็ขอขอบอกขอบใจทั้งเฮียอุ้ย ชายคำพา และก็เจ๊เนา และก็อันเจ๊พอลล่าเนาะ
แต่ที่ขาดบ่ได้ก็คือ
และเจ๊เจี๊ยบเนาะ ที่ได้มามอบเงินจำนวน 8,000 บาทเนาะ ในมื้อวันที่ 27 เดือน 2 ปี 2022 เนาะ
โดย โดย
สุดท้ายนี้ก็ขออวยชัยให้พรเนาะ ทุกผู้ทุกคนเนาะ ขอร่ำๆรวยๆ ตลอดไป ตลอดปีเด้อเนาะ
เจ้า ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละที่คอยสนับสนุน คอยสร้างวัดวาอารามบ้านเฮาเนาะ เพิ่นกับคนทางบ้านเฮา แม่น คนบ้านห้วยปะ เพิ่นก็ซอย อันนี้ก็
ท่านนี้ได้เว้าบ่ได้หลาย เว้าบ่ได้ หัวหน้าบ่อยู่เด้ มาตางหน้า หัวหน้าเพิ่นซื่อๆ
แล้วก็ต่อไปก็เป็นงานใหญ่ค่ะ งานสร้างโรงเรียน โอ้ย มูลค่าก็สิหลาย
หลายแล้วที่สาม
เบิดหลายอยู่เนาะ
เฮ็ดเป็นหลังเนาะ บุกเบิกกันเริ่มแรกเลย
เฮ็ดแบบหลายอย่าง
สาธุ ให้ร่ำให้รวยนำเขาแน่ เออ
ที่ลาวน่ะ
ที่เราติดทางดำมันใช่ดอก
โอ้ คันมีเงินลงทุนก็ดีแหละ ยังแต่บ่มีแหละ ก็สาธุ ขอให้ร่ำให้รวย ไป ก็สิได้เมือ
หากก็สิได้ขอโตเมือแล้วจ้ะพี่น้อง
บ้านมันอยู่ไกล
คือเมือฮอดเนาะ
โดย ไปเมือเฮา หมูกระทะฟรี แม่ เจสีมันโทรชวนมากินหมูกระทะฟรีค่ะ ไปกินหมูกระทะนะคะ หลังจากที่มอบเงินให้คุณแล้วก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆ จ้า เอื้อยของในซอยคุณน้อยๆ เนาะ ตอนนี้ผมไปบัตรเจสีแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย พากันเลาะไปเลาะมา หมุนซ้ายหมุนขวา หรือคนเบิ่งน้ำมัน เพิ่นสิอยู่พี่น้อง
มาจนสิเบิด
ไปไปไป แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซอย เป็นทุนสร้างไอ้โบสถ์แล้วก็สร้างสิ่งนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า สวัสดีจ้า